อย่าง PlayStation อย่างเงี้ยมันเข้ามาในไอเดียผมก็จะแบบทำแล้วก็ออกเลยแล้วก็ลองดู มหาสมุทรมันเป็นชื่อภาษาไทยมี culture ความเป็นไทย เวลาเราทำดีไซน์ปุ๊บเราก็จะมี passion เรื่องนี้ มหาสมุทรจะเอาวัสดุใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆไม่ให้มันเบื่อด้วยแล้วเราก็อยากเรียนรู้มันด้วย ชื่อเอกครับทำเฟอร์นิเจอร์ชื่อมหาสมุทรครับเป็นสตูดิโอดีไซน์ ผมจบออกแบบอะครับแล้วก็ทำดีไซน์ของตัวเองออกมาขายในงานแฟร์งานแฟร์จะเป็นสถานที่ที่ขายส่งเป็น wholesale ค่อนข้างดีตอนนั้นมองแค่ว่าพอเป็นงานออกแบบปุ๊บน่าจะส่งออกต่างประเทศได้ด้วยตอนเริ่มต้นเราจะไม่มีchannel กระจายสินค้ามีคนมาซื้อได้เยอะอะไรเงี้ยงานแฟร์ก็เป็นจุดที่มีคนจากต่างประเทศเข้ามาดูอะไรประมาณนี้ครับเริ่มมาจากตรงนั้น ชื่อมหาสมุทรเหรอครับคือตอนแรกอะอยาก export ใช่ไหมครับแล้วก็มหาสมุทรมันเป็นชื่อภาษาไทยมี culture ความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยลงไปในช่วงนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วมหาสมุทรมันเป็นความหมายก็คือมันส่งได้ทั่วโลกอยากจะทำอะไรให้แบบคนจดจำแทนชื่อเพราะมันจำชื่อยากอะครับท้ายก็เลยลงตัวที่ปลาวาฬพยายามจะทำให้โลโก้เนี่ยคนเห็นแล้วรู้สึกได้ครั้งเดียวเลยว่า character ของแบรนด์จะเป็นแบบเหลี่ยมๆ modern นิดนึงการดีไซน์ในแบบอะไรทุกอย่างด้วยก็พยายามจะสื่อออกไปแค่แบบโลโก้อันเดียวให้มัน เคลียร์ๆง่ายๆชัดๆอะไรประมาณนี้ครับ ลูกค้าเขาบอกมานะครับตอนแรกเราไม่ได้กะทำว่า character ที่เป็น appearance ชัดเจนแต่รวมๆมันคือเฟอร์นิเจอร์เป็นแนว modern เรียบๆแต่ก็จะมีอะไรแบบงานอย่างนี้ออกมามันจะเป็นแบบ character ของมหาสมุทรเรียกกว้างๆว่าเป็น modern ก็ได้ครับแต่พอแบบ modern ปุ๊บมันก็จะมีลึกลงไปแต่ละช่องของมัน modern เรียบๆมินิมอลแบบดูสงบหน่อยเซนเซนมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยครับ oriental style เลยก็มีคือคอนเซปต์เราไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นสไตล์หรืออยู่ที่แบบรูปร่างอะไรประมาณนี้ครับประมาณ อันแรกเลยครับคือ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีออกมาให้ดูใหม่เรื่อยๆเงี้ยครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ลูกค้าต้องการอะไรในเวลานั้นเราออกได้ทันเราก็ตรงโจทย์อย่างนี้อย่าง PlayStation อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเข้ามาในไอเดียผมก็จะแบบทำแล้วก็ออกเลยแล้วก็ลองดูอีกอันหนึ่งก็คือมหาสมุทรจะค่อนข้างจะจัดเต็มในเรื่องวัสดุถ้าเป็นไม้ก็จะเป็นไม้จริงเป็นหินอ่อนเป็น วัสดุจากธรรมชาติแท้ๆอีกอันหนึ่งก็คือเอาวัสดุใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆไม่ให้มันเบื่อด้วยแล้วเราก็อยากเรียนรู้มันด้วยต้องเป็นวัสดุที่คนกำลังจะเข้าใจได้ง่ายด้วยไม่ต้องสื่อสารเยอะอธิบายเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นแบบโทรโซอย่างเงี้ยครับต่างประเทศก็แบบใช้กันมาเยอะแล้วพอเอามาเป็นแบบ top โต๊ะคนก็จะแบบชอบกันในช่วงนี้เราก็อยากเล่นก็ดึงมาพอดึงมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเปลี่ยน top ตัวนี้ทำยังไงให้มันน่าสนใจขึ้นเอามากับไม้มันก็ดู homey มันก็จะมีแบบรายละเอียดลึกๆในการดีไซน์ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าที่เพิ่งแต่งงานเพราะว่าแต่งงานปุ๊บซื้อบ้านซื้อบ้านปุ๊บซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่อ อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นร้านอาหารร้านกาแฟ ตามล็อบบี้โรงแรมล็อบบี้คอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนที่ต้องโชว์ให้คนเห็นอะไรประมาณนี้ครับอย่างร้านกาแฟเนี่ยเดี๋ยวนี้ร้านกาแฟค่อนข้างที่จะแบบทำ branding ของตัวเองเยอะภาพลักษณ์ในการให้ลูกค้าเห็นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสำคัญเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นหนึ่งในเปอร์เซ็นต์เยอะที่คนเห็นได้ง่ายๆเลยเข้าทางพอดีช่วงนี้ก็เลยได้โปรเจกต์ประมาณอย่างนี้ ถ้าดูเป็นผลงานหรือว่าเรื่องราวก็คือทางด้าน Facebook เนี่ยจะบอกเยอะเพราะว่าจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ Story เยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าขายง่ายๆก็เข้า NocNoc เพราะว่าตอนนี้เป็นแพลตฟอร์มเดียวที่มหาสมุทรขายได้เยอะแล้วก็ค่อนข้างจะดูรายละเอียดได้ครบในเรื่องของรายละเอียดราคาโปรโมชั่นอะไรครับ NocNoc ก็จะแบบค่อนข้างจะครบ อย่าง NocNoc เนี่ยจะรับผิดชอบในเรื่องของ Channel ออนไลน์แล้วก็หาลูกค้ามาเราดูแลในส่วนที่ผลิตคุมคุณภาพในส่วนอะไรต่างๆที่เรารับผิดชอบเวลาที่มี NocNoc เป็น partner ปุ๊บเนี่ยจะง่ายกับการส่งการหาลูกค้าจริงๆมันก็คือเป็นแพลตฟอร์ม Marketplace อะครับแต่ว่าเป็นของตกแต่งบ้านทำให้แบบของตกแต่งบ้านของใหญ่ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับไปถึงลูกค้าได้โดยครบวงจร